นี่หมูไปอีกคนนึง เพราะอย่างนอนกลน นอนกลนซ้ายขวาเลยเหลือบิ๊กมาเนี่ย ธรรมดาละรถกำลังภูเขา เขาไม่อาจมา สายทางยังทำตา ความหวังยังคงรา เขาตายมีไม่เสือ ชีวิตที่ผ่านมา มีปมยังมีเธอ ขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ อย่าบอกรักเขาไม่ทอดไม่ทอดไม่
มึงก็ลองว่าเป็น
ใจโอ้ผมชนเพื่อ ตลอดกาล
พี่น้องแต่บางทีละความจริงแล้วมันคือการหาแต่ไหนร้อยเหรียญ เออต้องให้เราว่าเพราะว่าทุกคนมาทุกคนไป
ทุกคนมาเพื่อมาหาเงิน
อันนี้คือเลี้ยงส่งนะคะ พนักงานทุกคนกลับไปพนักงานในร้านก็ต้องส่งทุกคน ร้อยเหรียญทุกคนแบบไปยังมันแล้วแต่แล้วแต่
เดี๋ยว จานบิว
นะคิดถึงนะคะ
ลุงแจ็คว่าจะพูดความในใจอยู่
แล้วเจอกันอยู่ไทยแลนด์ ที่หอดกันไทยแลนด์ไทยแลนด์
อ๋อเหรอ
เออเอา
เออ อันนี้ผัวกับเมียก็อย่าไปเฮ็ดจังซั่น
กอดอีหยังคือยังดูมาหาเนี่ย
เออคือโดมมาหาคอย
เออ
ดากคอยกระเต้นพระดากเด้
เงืด เงืดบ่
เออน้องพี่เนาะ
เงืด
เออ จูบจูบต้องจูบ เอามันต้องจูบเด้ อำลาตำแหน่งกีสกี
อ่ะเปิดประตูหน้าด้วยเปิดประตูหน้าด้วยมาแล้ว
ว่าฉันผิด ตรงไหน ตอบฉันได้ไหม ว่าที่ผิด ผิดอย่างไร กับเธอจงเจริญ ขอบคุณครับ
มาเจอกันที่ตลาดมาเจอกันนะ มาเจอกินเหล้า กินเบียร์ให้ห้า มาเจอกันเดิมมานะไปเจอกันนะไปกันทาไปเจอกันนะวิ่งไปกันทาเด้อไปนั่งที่บ่อละน้อง ไปนั่งที่บ่อละน้องจะไปสมองมาทางเดียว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 ไปกันได้ กันได้กันได้ ได้ใจอายไปแน่นอน หาโลกในเดีย หาโลกในเดียที่ขอสัญญาจริงแท้ขอสัญญาจริงแท้จริงแท้
ที่ขอจากอาจริง ฮักจริง เอามาหาน้องมา เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะไปขึ้นรถไฟโยโย่พี่จะไปขึ้นรถไฟไปไล่ไปแล้วก็ถึงบางกอก
ไล่ไป ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บอละน้องไปน้ำพี่บอละน้องไปในสมองอาชีพภาพไปเดียวถ้าน้องว่าเดียวว่าเดียวไปก็ได้ ไปอาจจะเป็นชนะ หาน้องในเดียว หาน้องในเดียวที่ขอสัญญาจริงแท้ที่ขอสัญญา ไปก่อนเด้อ อภกามินาเสกภาพของคุณปี จันชู เอาพี่ผู้พี่บุญจันทร์ มามีขอและพี่และน้องเอาไว้สักนิดสักกันค่ะพี่ประกาศประการใด ผิดโอ้ย ผิดประการโอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยเอิญมาผิดพลาดกันไหม
ลองว่า พี่ตามหา
พี่ตามหา คนงาม
จากสารคามถึง
เมืองขอนแก่น
หาเห็นแต่ไม่เห็นหน้าแฟนจากขอนแก่นไปอุดรธานี ธานีมาเที่ยวพอเที่ยว ไม่ได้นอนได้นอนเพราะอยากจะเจอคนดีเที่ยวมาจะชั่ว
ชีวิต
น้องก็ไม่เป็น จากอุดรธานี สัว
มีเมียน้องก็จะมา มีเมียน้องก็จะมา มีภรรยาน้องก็จะเอา ก็พี่ก็เศร้าน้องสิเอาสิเอาสิเอาน้องสิเอาเพื่อนเราสองคน อยู่กันนานๆพ่อตาหวานอย่ากลัวอย่าบ่น อยู่กันละสองคนน้องไม่สนเขาเขาสิมองน้องไม่สนเขาเขาสิมอง ต่อแต่รอน้อง เอาต่อแต่รอ ต้องแค่พี่มาพี่ไอ้หน้าเป็นน้องกะเดของเป็นแพ้ของแม่ของอายสิขอ ของแม่ของอายต้องจะใส่แอบ โอ๊ย โอ้ยเนาะ เอาเป็นว่าส่งท้ายพี่น้องไปเพื่อนสนิทกันขอบคุณหลายๆกันแล้วกันโอกาสหน้าพ่อไม่พอกันไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ
หมอลำแสงนภาฟ้าพาคุย
เอา
เฮ้ยมาแสง หลอกเพลงทำไมค่ะ
มึงขออีเมลอะไรมึงคลิปอยู่อีสกี แม่งยังกันอะไรแบบนี้ หลังจากที่ปาร์ตี้สังสรรค์แล้วนะครับพี่น้องคะในเช้าแล้วนะคะก็จะทำอะไรกินคะ
ตอนเช้าเราก็ทำตาปิโล
เหลือจะคนหาคน
หาคนตาปิโลนี่ก็คือเป็นอาหารของฮ่องกงเพราะว่ามันเป็น
คล้ายๆซูกี้เขานี่บอก
แมนสุกี้บ้านเฮาแต่ว่าซอสมันจะบ่คือบ้านเฮา
อ๋อนี่แม่เฮ็ดไหนมันบอก
แมนซอสมันจะบ่คือซอส อยู่นี่ก็ฮู้ว่าคนจีนเขาจะกินเค็มเนาะเขาจะกินเค็ม ส่วนใหญ่ก็จะกินเค็มอยู่แล้วแมนกินเค็มๆมันกินน้ำมันกินนั่นนั่นนี่
เค็มๆมันๆ
เอานี่มาให้หน่อย
แต่เราก็จะรวนน้ำเอาเส้นเหรอวุ้นเส้นนั่นนี่
เดี๋ยว จานเดียวมากขึ้น
วุ้นเส้นนี่มันแสบบ่
เหนียว
มันจะแบบอืดๆเหมือนบ้านเราใช่ไหม
ใช่
เอาลงเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวหมูมันจริงอันนั้นก่อน ไม่ต้องแส่น้ำหรอ
บอก ลวกแม่มโหลด
เอาอีห่านี่
เอาตะขวดโฟมกับแม่สกิโล
สูตรสำเร็จบ่
สูตรสำเร็จสูตรชาวบ้าง
เตรียมตั้งหม้อพี่น้อง
ตาปิโหล ถ้าบ้านเราก็เป็นซุกี้
สุกี้น้ำ
ซุกี้น้ำแต่ว่าอยู่นี่ก็เป็นตาปิโหลกับแบบ
ฉันไปเติมน้ำไปสกีพ่ออยู่นะโอ้ยพ่ออยู่ดอก
นัวตาปิโหลค่ะบ้านเฮาเขาเอิ่นโอ้บ้านอยู่นี่เขาเอิ่นตาปิโหล ถ้าบ้านเฮาก็มีซอสซุกี้ไอ้แมน
เอออันนั้น นี่ไงโมเมนต์น้ำจิ้มไก่ตัวนี้
บออันนั้นจิ้มไก่แต่ว่าอันนี้เป็นตาปิโหลตาปิโหลเป็นซอส
ซอสข้าวเจ้าซีอิ๊ว
สูตรเฉพาะของข้าวเจ้านะละวะ
บ่พ่อเสียเนี่ยว่า
เอามาอีก น่าจะเหลือประมาณ อะไรล่ะเพราะว่าเส้นมันเหนียวเส้นเหนียวเนาะเส้นตาเอียงวะ
งูสิง
เส้นตางูสิงเสือ
เป็นตาเนี่ยบุญมันมีตาเนี่ยมันหูจักนี่มังกรคู่บ่นี่
เจ้าแต่ว่าเส้นมันเหนียวอยู่
เออเต็มตามังกรมังหยังมังกือ เอายั่วๆค่ะเดี๋ยวกูไปเท่าอีปู่มาแหก
นะคะ